สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู มีดที่2นะครับ หลังจากที่ผมกรีดยางโดยใช้ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสมกับ น้ำหมักมูลสุกรนะครับ ฉีดพ่นตรง ลำต้นและก็รอบๆของ โคนต้นยางนะครับ มาดูว่า หลังจากที่ มีดแรกนะครับ ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูมีดที่2นะครับ อันนี้คือเป็นมีดที่2นะครับ เกือบเต็มกระป๋องนะครับ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เกือบเต็มนะครับ มันก็มีต้นที่มันได้น้อยแล้วก็ได้มากนะครับ จุดประมาณนี้นะครับ ในแต่ละเช้า แต่ละเช้าของแต่ละมีดก็จะประมาณนี้นะครับ หน้ายางนี่กรีดง่ายนะครับ หน้ายางนิ่ม ตรงร่องยางจะนิ่มนะครับ หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นมีดที่2ครับ อีกถ้วยหนึ่งนะครับ ก็เกือบเต็มเหมือนกัน สำหรับถ้วยนี้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับน้ำหมักมูลสุกร และก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ลอง นำมาฉีดนะครับ คือต้องลองนะครับนำมาฉีดดูว่าจะเป็นยังไงกับใช้สารเคมีพวกน้ำยาเร่งต่างๆนะครับ กับที่ไม่ฉีดเลยนะ ลองดูนะครับ สำหรับแปลงนี้ผมว่ามันก็โอเคนะครับ สำหรับทีนี้ก็แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ